หล่อกาขวัญเมืองพี่น้องครับตอนนี้ขวัญเมืองครับผู้กันได้กันเป็นผัวเมียเราได้ห้องพักนิทานไปหมองนี้สะก่อนเนาะนะครับศิล ครับพร้อมที่จะออกไปมอบความสุขให้พี่น้องไปหาพี่น้องชุมแพพี่น้องขอนแก่นเนาะพี่น้องนะฮะพร้อมแล้วไป ขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองขอนแก่นน้องแอนอรดีมอบความสุขให้แฟนๆครับ
สวัสดีค่ะ ตั้งต้นสะแบงคิดทอดยามแลยังอ่อนซ้อนใจน้องนี้หำหอนคิดถึงคำวอนวาจาของอายกลับขึ้นมาหา ในวันที่สายเกินไป อายคงหนีไปมีหาไม่เห็นใจคนรอบ้างบ่นออายหากบ่เคยจางแต่ตัวน้องนางต้องห่างไกล แต่ก็ยังฝังใจ หลายปีผ่านไปน้องยังคอยท่า สแบงต้นเก่าที่เคยบอกรักแพ้แก้วตาวันนี้น้องหวนคืนนาอยากให้รู้ว่า น้องนี้ ยัง รอ คนรู้แล้วมันทอละน้ออาย น้ออายหรือทั้งใจอายเหินห่างสั่งมาป่าปล่อยห่าง ปล่อยห่างให้นั่งเศร้าดอกหัวใจ คนละเคยสัญญาใจว่าฮักแท้สิดูแลเปิดสุอยางสั่งมาทิมไม่อ้างว้างให้นั่งเศร้าอยู่ผู้เดียว เขียวเขียวใบสะแบงก็ยังเค็มแต่เกลือเข้มเป็นตานายคือจังน้องนั้นหักอายบ่มีอายดอกเปลี่ยนแปลง ใจแดงแดงบ่ลืมดอกอาย สั่งลืมไหลคักแท้นอคนเฮา นั่งทนเหงาท่าเจ้า เสมอเกือบมันตายทุนตัวอ นั่งเศร้าฟูมฟายเหลียวมองหาอายไปอยู่ใส จำใจต้องรอเรื่อยไป บ่ฮู้มือใดสิได้เห็นหน้า นับจากนี้ไป สิบ่มีไผดอกเด้ออายจ้าสิเฝ้ารอวันที่อายคืนหน้ากลับคืนมาหา สาวนา คน รอ
พี่น้องแฟนครับแอนอรดีปรบมือดังๆเลยจ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเสียงปรบมือค่ะแอนอรดีสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง ขอนแก่นพี่น้อง
พี่น้องน้องวา
น้องวา
ครับ พี่น้องน้องเสาเราพี่น้องเพื่อชุมแพ
จ้า ชุมแพแล้วก็พี่น้องไกลเคียงที่มาให้กำลังแรงใจในมือนี้และก็ร่วมไปถึงกราบขอบพระคุณท่านท่านเจ้าภาพที่ให้โอกาสกับแอนอรดีค่ะ งานแรกอยู่ อุดร
อุดรธานี
บ่าย 3 โมงครึ่ง
บ่าย 3 โมงแลนมาสารคาม
จ้า
2 ทุ่มนะครับขึ้นเวทีฮอด5 ทุ่มเหยียบรถ180มาหาพี่น้องบ้านน้องหว่า
จ้า คอยขับเองเลยได้ว่าหัน
ฮะ
คอยขับเองแล้วคอยยันมาบ่ทัน
อ๋อกราบขอบพระคุณคณะเจ้าภาพนะครับวันนี้เติมเต็มความสุขหนาเวทีให้โอกาสกับแอนอรดีได้มาสั่งสีสันบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยขออนุญาตพี่น้องขันในช่วงลำเลืองเนาะนะครับ
ขันจะเข้าค่ะ
ครับว่ามีอย่างมาฝากพี่ฝากน้องครับนอกจากเสียงเพลงเสียงลำช่วงนี้ครับขอบพระคุณที่แม่อุสาหนึ่งในสยามน้ำเด้อไม่กำลังใจลูกหลานอยู่หลังหานครับขอเสียงคนมักมวลเลยจ้า